เฮ้ยมันมาแล้วครับทุกคน มาแล้ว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  เอ้ยมาเฟียมาแล้วมาเฟียมาแล้ว reload เฮ้ยชิบหายแล้วผมโดนยิงผมโดนยิง เออผมโดนยิงว่ะโอ้โหมาเฟียมาครับทุกคน อุ้ยการยิงเลยการยิงเลยชิบหายแล้วผมจะตาย ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวฮิวก่อนแล้วกันฮิวก่อนฮิวก่อนตอนนี้มาเฟียบุกร้านผมอีกแล้ววันที่สิบแล้ววันเนี้ยโอ้โห เออยิงยิง ถึกจังวะเนี่ยเออยิงไม่ตายแล้วครับทุกคน กระสุนหมดอีกแล้วเร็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 วโอ้ เออมามา มามาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิผมอะมาดิ เออผมจะตายชิบหายแล้วมันแรงจังวะ ปืนเขาอะ ปืนผมมันเบาจังวะทุกคนมาเอ้ย นี่เออยิงไปยิงไปนี่ การยิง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 ไม่ตายยิงไม่ตายยิงไม่โดนเลย เอ้ยมันถึกจังวะเนี่ย ชิบหายละค่าชื่อเสียงผมไปหมดเลย โอ้โหจะตายครับทุกคน ชิบหายแล้วเฮ้ย ผมโดนยิงแบบกระหน่ำ summer sale โกรธแค้นอะไรผมวะเนี่ย โอ้โห magazine magazine ผมเตรียมพร้อมผมเตรียมพร้อมบอกเลย แต่เอ๊ะตั้งไม่โดน โอ้โหมันยิงแรงจังวะเนี่ยทุกคน เออตายไปอีกตายไปอีกหนึ่ง นี่นี่ นี่ยิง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  ยิงทุกจุดยิงทุกจุดไม่ใช่แค่หัวเออยิง เอ้ยดูดิผมยิงไปโคตรเยอะครับทุกคนมันไม่ตายเลย มาเอ้ยเหลือกี่ตัวโอ้โหมีชุดเกราะด้วยอือ นี่นี่นี่ อ้าวกระสุนหมดกระสุนหมด reload ก่อน ชึบอะชึบอ่ะยิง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 มาดิมาดิมาดิ เฮ้ย ยิงแรงจังวะเนี่ย ยายาเราจะตาย เออมันตายมันตายแล้วกระหน่ำ summer sale จริงๆเลยครับเหลือกี่ตัววะเนี่ยเหลือสองตัวหรือเปล่านี่นี่การ์ดยิงกระสุนหมดกระสุนหมด reload แป๊บ reload เร็ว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 เออยิงแบบ เออนี่นี่ยิงไปเลยยิงไปเลย เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง นี่นี่ไงนี่ไงเหลือตัวนึงหรือเหลือสองตัววะเฮ้ยสองตัวสองตัว หายแล้วเหลือสองตัวครับทุกคนตอนนี้ผมจะตายเอาละ มาเอ้ยเยอะจังวะ โอ้แก๊งมาเฟียชุดใหญ่ใส่ชุดเกราะมาเลยนี่ผมยิงแบบ ยิงแบบกาดยิงแบบนี้เลย เออมึงยิงใครมึงยิงใครเฮ้ยยากระสุนหมดกระสุนหมด reload แป๊บนึง reload แป๊บนึง นี่นี่นี่เออยิงแบบนี้เลยเรียบร้อย โอ้โห เปิดมาก็โดนยิงเลยครับทุกคนเออร้านตุยกระจายหมดเลย อ๋อโอเค ก็โอเคครับผมก็ ขอต้อนรับเข้าสู่ Trailer Shop Simulator นะครับผม part ที่ห้านะครับผมอ่าเปิดมาไม่ได้ทักทายกันเลยนะครับผมใช่ครับเปิดมาก็คือ ร้านเละเลยนะครับตอนเนี้ย โดนยิงกระหน่ำ summer sale เลยนะครับทุกคนเออปิดไฟก่อนเดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟนะครับตอนนี้อ่ะกินอาหารเพิ่มเลือดก่อนละกัน กินน้ำด้วยกินน้ำด้วยดื่มน้ำดื่มน้ำโอเค กำลังขายของอยู่ดีพอดีเล่นนอกรอบนะครับทุกคนลืมดูเกือบอัดคลิปไม่ทัน เออเปิดหมาก็โดนยิงเลยไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งของขายก่อนแล้วกันนะครับ ตั้งของขายก่อนละกันนี่ ดีมา เราต้องรวยครับทุกคนตอนนี้เหลือตังค์แค่เจ็ดร้อยครับพอดีผมไปซื้อพวกแมกกาซีนพวกอะไรมาตุนไว้นะผมคิดว่าแก๊งมาเฟียจะมาสุดท้ายมันก็มาจริงครับเยอะด้วย โอ้โหใส่ชุดเกราะมาเลย แหม โอเคโอ้พวกนี้ไปเก็บก่อนแล้วกันกล่องเปล่าเนี่ยกล่องไม้กล่องเปล่าเอาไปเก็บแล้วก็นี่ไงกล่องนึงเออ อืมเปิดร้านขายเลยดีกว่านะครับค่าชื่อเสียงยังเหลือสามอยู่ยังถือว่าเยอะครับผม เออ ตั้งอะไรขายบ้างวะเนี่ย มีอะไรบ้างมีน้ำเปล่าน้ำเปล่าเนี่ย อ่ะตั้งขายสัก นิดนึงแล้วกันนะครับเออโอเคนี่ไงวันนี้มาสั่ง อาหารกระป๋องสีแดงแล้วก็ เลสีฟ้าไปเลยครับ โอเค แล้วก็ดื่มน้ำด้วยดื่มน้ำเองด้วยตอนนี้จะตายแล้วครับเออเลือดน้อยมาก เราเลือดรี โอ้ลูกค้าช้ามากเลยเร็วๆหน่อยครับคุณลูกค้า มาซื้อผมหน่อยเออวันนี้ผมว่ากะจะซื้อไอ้นี่นะครับทุกคนซึ่งไอ้นี่ก็คือนี่ครับเป็นเครื่องจ่ายของอัตโนมัติครับผมใช่ครับอัตโนมัติไม่อัตโนมือนะฮะพันแปดเหรียญนะครับตอนนี้มีแค่เจ็ดร้อยเออแล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าปิดไฟนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าค่าไฟก็ไม่แพงนะผมก็พอยังไหวนะผมเดี๋ยวมันจะมืดเอานะผมได้ครับมันไม่แพงแค่วันละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าส่วนมากนะมันจะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับทุกคนใช่ครับโอเคขายของกันก่อน อ่าไปเลยครับลูกค้าแล้วก็อะไรเนี่ยอ๋อ สั่งเลสองแล้วก็อาหารกระป๋อง หนึ่ง นี่ไงน้ำเปล่าอีก น้ำเปล่าอีกหนึ่งขวดอ่ะโอเคเอาไปเลยครับ เก็บเก็บเก็บกล่องเปล่าเนี่ย ยังไงคนนี้เข้ามาแล้วเอ้ยเลสีฟ้ายังไงออกแล้ว โอเค ตรงนี้น้ำเปล่าน้ำเปล่าอ่ะ เก็บดีกว่าว่าเดี๋ยวกล่องมันรกนะครับกล่องมันเยอะ <laughs> เออ วันนี้สั่ง ดี ปุ๊บอ่าอาหารกระป๋องด้วยอาหารกระป๋องสีแดง แล้วก็เลอีกห่อหนึ่งเออ นี่เลย อ่ะแล้วก็รอครับผมตอนนี้พันสองแล้วนะครับตังค์เหลืออีก อ่าหกร้อยใช่ครับ แล้วก็จะซื้อเลย ไม่ใช่ซื้อเลยดิซื้อเครื่องจ่ายของครับเออซื้อเลยไม่ได้ <laughs> มาหน่อยครับ โอ้โหมันบอกว่าแพงอ่ะต้องลดราคาแล้วผมว่าเออยอมลดราคาให้ เหลือสิบเจ็ดแล้วกันอ่ะโอเค สั่งไหมพี่ ปึ๊บ เออคนนี้ซื้อ ลดลงสิบเจ็ดเหรียญ อ่ะดื่มน้ำก่อนแล้วกัน ดื่มน้ำให้เยอะๆเลย เลือดจะได้เพิ่มไปเลยไอ้ลิ้นพันขออภัยครับ เออเลือดจะได้เพิ่มเร็วๆนะครับ ใช่ โอเค ตอนนี้สามพันสามเอ้ยหนึ่งพันสามร้อยแล้วนะครับ วันนี้ซื้อสามห่อโอเคพี่ แต่เลมันได้น้อยป่ะ ได้ทีละสิบเจ็ดเหรียญนะครับ ได้น้อยมาก อ่าสองห่อเนี้ย พี่พี่ โอ้บอกว่าแพง เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องสั่งของว่ะ ต้องสั่งพวกเบียร์มาเพิ่มแล้วผมว่า นี่ไอตัวเนี้ย เออลากคุมเลย เก้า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 โอเค ราคาแปดสิบสองเหรียญ สั่งครับผม แล้วก็ลบทิ้งด้วย นี่ โอเค ขายของก่อน เออสองห่อสองห่อพี่แก เดี๋ยวกล่องเปล่ามาทิ้งด้วยรก รกร้านเรานะครับตอนเนี้ย เออ แล้วก็ทิ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอไปเอาของกันนะครับ คุณลูกค้ารอแป๊บหนึ่ง นี่ไง ของนี้หล่นไว้ นะครับ ของหล่นไว้เออแล้วก็รี เลสีฟ้าอีกแล้วแล้วก็เบียร์กับเลสีฟ้า เลสีฟ้านี่ขายยากมากนะครับ ต้องขายอย่างเดียวจะได้เยอะ ยังไง ปึ๊บ อ่ะ ไปเลยพี่ พี่เอาไป เออ มันจะถึงพันแปดแล้ว นี่ไงถึงแล้ว โอเค เชิบโอเคครับ แล้วก็ซื้อเลยผมว่า เออ ซื้อเลย ซื้อเลย พันแปดเหรียญนี่ไง จัดไปเหลือสามสิบเก้าเหรียญเลย โอ้โห จน มันเอาใส่ยังไงวะเนี่ย มันต้องเปิดเครื่องก่อนไหมอะ อ่ากด power อะไรเนี่ย มันเอาใส่ยังไงวะ อ๋อผมทำอะไรของผมวะเนี่ย เออ ขายก่อนแล้วกันลูกค้าต้องการเบียร์ใช่ไหมครับ เอาไปเลยพี่ นี่เอาไปเอาไป มันขายยังไงวะ อ่ากด R ชึบ อ๋อ นี่ไง ของใส่ ใส่ได้ไหม เฮ้ย นี่ไงใส่ได้ โอเค แล้วก็สั่งให้มันจ่ายของให้ลูกค้าใช่ไหมเนี่ย นี่ไง จ่ายปะ อ้าว ทำไมไม่จ่ายอ่ะ ฮัลโหล นี่เหรอ อ้าว ทำไมไม่จ่ายอ่ะ อ๋อ ต้องปิดก่อนไหมอ่ะ ไหนอ่ะ ผมไม่เห็นจ่ายเลยอ่ะ ทำไมไม่จ่ายของวะ เอ้ย มันใช้ยังไงครับเนี่ย กดตัวนี้ด้วยเหรอ ไหน จ่ายยัง เออลองถัดไปก่อนดิอ่ะไปก่อนลูกค้า เอ้า เฮ้ยทำไมมันไม่จ่ายของหรือจ่ายวะ อ๋อนี่ไงจ่ายครับทุกคน เออนี่ไงนี่ไงจ่ายอยู่จ่ายอยู่ อ้าวมันบอกว่าแพงมีคนบอกว่าแพงเยอะเลย โอเคแบบนี้ก็สั่งของมาเพิ่มสิครับเออสั่งของมาสั่งของมา สั่งเป็น อาหารกระป๋อง อ่ะ ตัวนี้ตัวนี้สั่งมา เล็กน้อยครับเพราะว่าตังค์เราไม่มีแล้ว โอเคโละทิ้งเลย นี้สั่งเบียร์น่าจะหมดแล้วของในไอ้นี่ ใช่ปะเออหมดแล้วนะครับ ปิดปิดปิด เย่ นี่ก็เบียร์ ครับ ผมจะขายเองก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ตังเราน้อยครับเออใช้เครื่องนี้มันไม่คุ้มอ่ะ ผมมองว่ามันไม่คุ้มไหม มันได้น้อยมันได้น้อยนี่ไง ตังเรายังน้อยอยู่ตอนเนี้ย โอเคอาหารกระป๋องสีแดง เชิบ โอ้โหสั่งแต่สีแดงเลยเหรอเนี่ยพี่ เพ่สั่งสีเขียวบ้างเด อ๋อผมไม่ไม่ได้ตั้งสีเขียวว่ะโทษโทษโทษ เย่ ข้ามลูกค้าไปเยอะเลย โอเคโอเคไปครับไปครับอ้าว เฮ้ยกระป๋องชิบหายละหายไปหนึ่งกระป๋องขาดทุนอีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย ไว้ตั้งไว้ โอเค แล้วก็คนนี้ต้องสั่งแน่นอนนี่ไง โอ้โหบอกว่าแพง อ่ะตังเราได้สองร้อยแล้วนะครับผม มีของจาก Gmail ไหมไม่มีว่ะ จนและจนเละตอนนี้ผมจนเละ กระป๋องมา ขายอาหารกระป๋องก่อนแล้วกันตอนนี้อนาถมากเลยจนเลยผมใช้เครื่องขายดีกว่า อ่ะ โอเค เปิดเครื่องไว้แล้ว กระป๋อง ตั้งโชว์ครับว่าเราขายตัวนี้ หรือว่าเราขายสินค้าตัวนี้นะครับ ชึบ โอเค ก็เอามาใส่เครื่อง โอเคมีเสียงด้วย โอ้โหใครตดวะเนี่ย <laughs> ทำไมเสียงดังแบบนี้เอ้ย มาแล้วลืมตั้งของไอ้ว่าน้องเบียร์ตั้งแล้วอ๋อโอเคเข้าไปเลย นี่กล่องนี้อ้าวกล่องไหนวะเนี่ย อ๋อกล่องนี้กล่องนี้ โอเคเข้าไปแล้ว เลครับผมเลไม่ได้ตั้งขายเลย ตั้งดิเออ สีนี้ด้วย ชึบอ่าโอเค แล้วก็เอาใส่เครื่องไปเลย เครื่องบรรจุได้เยอะเท่าไหร่วะเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะครับ หรือมันไม่จำกัดวะถ้าไม่จำกัดนี่ดีเลยนะครับทุกคน ใช่ครับจะได้แบบเอาใส่เข้าไปแล้วก็เออยัดเข้าไปแล้วก็ไอ้นี่เลย ยัดแบบไม่จำกัดอะซื้อมาเรื่อยๆอะ เครื่องจ่ายก็จ่ายไป ยาวๆเลยนะครับ แต่มันไม่น่ามี แต่มันไม่น่ามีนะครับ ตัวนี้ เริ่มเลย เริ่มแล้วใช่ไหมเนี่ย ปิดเครื่องด้วยอ่ะ โอเคครับในเครื่องมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวดูก่อน โอเคมีสินค้าตามนี้นี่ไง ซื้อไปแล้วเออเฮ้ย เออขายของอัตโนมัติโคตรดีครับทุกคน นี่มันโยนออกไปเลยดูดิดูดิ เออว่า เฮ้ยชิวๆเลยแบบเนี้ย ชิวๆเลยครับ ต่อไปก็แค่สั่งของมาเพิ่มเท่านั้น มีเมลมายังมีอีเมลมายัง ไม่มีป่ะอ้าวสองร้อยแล้วตอนเนี้ย สั่งอะไรมาเพิ่มวะเนี่ย จะอะไรวะ เออ เอาอย่างละเล็กละน้อยมาแล้วกันเอามาให้หมด เบียร์อาหารกระป๋อง อาหารกระป๋อง โอเค ตามนี้ครับผม สั่งเลย ดูดิดูดิ ของโคตรดี จ่ายของอัตโนมัติครับทุกคนดูดิตังขึ้นแบบรัวๆเลยครับเฮ้ย เอามาขึ้นรถคันนี้เซ่เออ ออกไปเฮ้ย ผมหยิบผิดผมหยิบผิด เออนี่ตามมารถคันนี้ วันที่สิบสองนะครับผม มา คนนี้สั่งอะไรเนี่ย หมดเหรอของหมดหรือเปล่า เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเขาตัดไฟผมอะ หายละเขาตัดไฟผมลืมจ่ายค่าไฟมั้ง เปิดเครื่องก่อนแล้วกันเอาของใส่เอาของใส่ นี่ เอาของใส่เอาของใส่ โอเคนี่ไงเริ่มจ่ายเพิ่มแล้ว ชึบอ่ะของใส่ไปเลย อ่ะผมย้ายกลับผมย้ายกลับอันนี้ เออเดี๋ยวจ่ายค่าไฟด้วยนะครับตอนนี้มันมืด เดี๋ยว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 ผมยังไม่ได้จ่ายค่าไฟเลย จ่ายค่าไฟนี่ไง โอ้ วันที่สิบเอ็ดนี่โดนไปสองร้อยเลยครับเพราะว่าผมเปิดไฟในร้านด้วยนะครับเออข้างในเนี่ย ว่าตอนเรายิงกันนะครับเออยิงสู้กับ พวก มาเฟียนะครับ ก็เลยอันนี้ไปหน่อย ชิบหายเลหมดเลหมด เลขายดีเหมือนกันนะเนี่ยเอาไปเลย อ่ะกระป๋องสีแดง อ่ะต้องกินเองด้วยนี่หว่าลืมลืม ตอนนี้เลือดผมไม่ขึ้นวะ ทำไมเลือดผมไม่เพิ่มวะ เออโอเค นี่ ขายของแบบเยอะๆเลย มามาสั่งสั่งตอนนี้เราสั่งของแบบ อ่ะขยับมาเยอะๆเลย <laughs> สั่งมาเลย นี่อาหารกระป๋อง บอกว่าตังจะพอนะครับ โอเคแค่นี้สามร้อยโอเคยังได้อยู่ดื่มน้ำด้วย โอเคโอเคเฮ้ยได้ได้ได้ ของเยอะของเยอะ ขายของแบบเยอะๆเลย นี่ อ่าตอนนี้เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆและจากสองกล่องไม้นะครับ กลายเป็นสี่กล่องไม้แล้วโอเค เดี๋ยวเราก็รวยแล้วนะครับตอนนี้ เป็นเศรษฐีแล้วเว้ย ขายของแบบ แค่เพิ่มเติมของเฉยๆนะครับเออไม่ต้อง ยากลำบาก ในการโยนให้ทีละคนเลยนะครับตอนนี้ โอเค เบียร์ผมตั้งแล้วเนาะอ่าตั้งขายแล้ว ก็หยิบมาใส่เครื่องเลย ชึบอ่าโอเค ขนมปังก้อนนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ ใส่เข้าไป ตัวนี้ล่ะ ชึบอ่า หมันกระป๋อง เฮ้ยมาดิ ชึบชึบโอเค โอ้
Oh.
มามามาย้ายมาย้ายมา ย้ายมาทิ้งย้ายมาทิ้งกล่องเปล่า กล่องไม้เปล่าๆย้ายมาทิ้งครับผม เย่แล้วก็ลบทิ้งเลย ตอนนี้ยังไงครับผมเครื่องนี้มีน้ำมันด้วยนะครับกินน้ำมันด้วย ข้อเสียของเครื่องนี้นะครับ อ้าวคืน คืนของ โอเคคืนของไม่เป็นไรครับผม เรามีลูกค้าเยอะนะตอนเนี้ย
Oh.
เฮ้ยเฮ้ยกากบาทไม่ได้โอเคมิวไม่เข้าครับ
Oh.
จ่ายค่าไฟด้วย โอเค สั่งของมาเพิ่มด้วยนะครับ สั่งมาสั่งมา หารกระป๋องด้วยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เบียร์ แล้วก็ หันตัวนี้เออ ลี
Oh.
ชึบพอปะเนี่ยตังเนี่ยสั่งอย่างเดียวเลยแฮะ
Oh.
ปึ๊บ อ่ะ ดีเลยพอดีเลย โอเค โอ้อันเดียวอันเดียวมันก็ประหยัดมาด้วยกันว่าเฮ้ย เฮ้ยหยิบมาแต่เลยเฉยเลย ไปครับ นี่ เฮ้ยติดประตูติดประตู โทษโทษโทษเดินชนเดินชน โอเคครับแล้วก็ รุย อ่ะเอาเข้าเครื่องเลย เชิบ
Oh.
โอเค ตัวนี้เข้าเครื่องด้วย เครื่องครับผม นี่
Oh.
เอาเครื่องเอาเข้าเครื่องไปเลยเอาเข้าเครื่องไปเลยเนี่ยหมดหมด เร็วปะล่ะ ชึบโอ้โหรวดเดียว หมด ตัวนี้ไส้อัวโอเค เหลือแต่กล่องเปล่าเลยครับขายของเอ้ยไม่ใช่ขายของดิเติมของโคตรไวผมบอกเลย เออ นี่ มันได้อย่างนี้สิ เราไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ตอนเนี้ย แล้วก็เอาของที่มันคืน เอาของที่ลูกค้าคืนนะครับ ใส่เข้าไปครับ เออ มันสามารถหยิบแล้วโยนเข้าไปเลยได้ไหม เออ ได้นี่ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ตอนเนี้ย ไหนของมีอะไรบ้าง ตอนนี้เหลือสาม เหลือสาม เอ้ย เหลือสิบสองเลย โอ้โห เลตัวนี้เยอะ เหลือแปด น้ำป๋องเหลือสิบ เหลือสี่ อาหารกระป๋องสีแดงขายดีนะ หมดแล้วเนี่ย ไส้อั่วก็หมด ตอนนี้เบียร์ยังเหลือเยอะ โซดาก็ยังมี อ่า เข้าไป นี่ เออ แล้วก็เครื่องนั้นมันใช้น้ำมันด้วยนะครับ เราต้องซื้อถังน้ำมันครับทุกคน ถังน้ำมัน ถังน้ำมัน อยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไง ถังน้ำมัน ป๊าบ เราต้องซื้อถังน้ำมันนะครับทุกคน ชึบ อ่า ซื้อถังน้ำมันแล้วก็ไปข้างหลังร้าน นี่มันจะมีที่ให้เติมน้ำมันอยู่ เอาเฮ้ย มันตั้งไงวะเนี่ย ชิบหายแล้วผมจะเติมไง เติมน้ำมันไงอะ เอ้า เฮ้ย จะเติมน้ำมันยังไงครับ อ่า ผมจะเติมน้ำมันยังไงครับทุกคน วางแบบนี้เหรอ เฮ้ย ผมจะเติมน้ำมันยังไง หรือมันเต็มถังแล้วเหรอ ไม่รู้อ่ะ อ๋อ นี่ไง เติมน้ำมัน เดี๋ยววะ อ๋อ ไม่ได้ โอเค ไม่ได้ไม่เป็นไร มี ยี่สิบห้า ลิตรนะครับ ในถังตอนเนี้ย โอเค ยี่สิบห้า ลิตรก็ ยี่สิบห้า ลิตรเว้ย วันนี้สั่งโซดานี่ไง โซดาหมดพอดี เอามาเติมแล้วครับ เติมแล้วครับ ลูกค้า สั่งโซดาเหรอ ชึบ อ่า โอเค ดี เข้าไปครับ ไปในเครื่องเลย เฮ้ย เข้าไปในเครื่องดิ เฮ้ย เข้าไป เออ แล้วก็เติมน้ำมันยังไงวะเนี่ย ชิบหายแล้วผมต้องเติมน้ำมันยังไงวะ กด อาร์ เหรอ เติมน้ำมันนี้ผมต้องเติมยังไง ไอ้บ้าเอ้ย ชิบหายผมเติมน้ำมันไม่เป็น อ่า นี่เหรอ อะไรวะเนี่ย ปุ่มอะไรวะเนี่ย ปุ่มอะไรวะเนี่ย อ่า กด เอฟ เหรอ ไม่ใช่อะมั้ง โยนใส่เลย ไม่ได้ กดอะไรครับทุกคน อ่ะ เข้ามา เอาเฮ้ย ถังน้ำมันผมไปไหนวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง ยังอยู่ ยังอยู่ เออ มันเติมไงวะเนี่ย เฮ้ย น้ำมัน ต้องเติมยังไง หรือต้องรอให้มันหมดก่อนหรือเปล่า โอเค ให้หมดก่อนก็ได้ครับ รอหน่อยก็ได้ โอเค มาโยนเข้าไป เดี๋ยวเข้าไป นี่ครับตอนนี้ของเหลือเยอะปะดูก่อน โซดาเหลือแปด อันนี้เหลือสิบห้าเบียร์เนี่ย โอ้โหไส้อั่วเหลือสองขายดีเหมือนกันเนี่ยไส้อั่วเนี่ย สองกระป๋องเนี่ย
อืม
โอเค
โอ้เดี๋ยว
เหลือหก เหลือหก เหลือสี่ ดีนี่เหลือเจ็ดเลย เหลือสี่โอเคเหลืออย่างละน้อยนะทุกคน เก็บเข้าไปเก็บเข้าไปโยน ก็โอเคครับผมก็สำหรับเกม Trailer Shop Simulator Part ที่ห้านะผมก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กันเลยก่อนเลยนะครับไว้เจอกัน part หน้านะครับผม part หน้าเดี๋ยวเรามาขายแบบเบิ่มๆเลยนะผมว่าตังค์ตอนนี้น้อยนะเออ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกันเลยนะครับไว้เจอกันจ้าบ๊ายบาย